คุยนอกเวลากับอนุชาวันนี้เรื่องที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงมีกระแสรับสั่งไว้เมื่อประมาณเกือบ 5 ปีที่แล้วครับ วันนี้ผมอยากที่จะมาเล่าเหตุการณ์เมื่อประมาณเกือบ 5 ปีที่แล้วนะครับช่วงเดือนสิงหาคม 2560 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นการส่วนพระองค์ ซึ่งเป็นการถวายรายงานตามปกติในแต่ละช่วงเวลาการทำงานของรัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ถวายรายงานในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงด้านเศรษฐกิจรวมถึงการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในช่วงนั้นด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งกับท่านนายกรัฐมนตรีหลายเรื่องนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปเกือบ 5 ปีแล้วแต่ก็ยังมีความทันสมัยอยู่แล้วก็สามารถนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้สรุปกระแสรับสั่งของในหลวงไว้ทั้งหมด 9 ข้อดังนี้ครับข้อที่1ครับในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมทั้งที่ภาคเหนือแล้วก็ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทรงรับสั่งให้รัฐบาลช่วยเหลือตามมาตรการต่างๆอย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึง ลดภาระความซ้ำซ้อนสิ่งใดที่สถาบันพระมหากษัตริย์จะช่วยได้ก็จะทรงพระราชทานความช่วยเหลือมาให้อย่างที่พระองค์พระราชทานอยู่ตลอดมาพร้อมทรงรับสั่งให้แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนหรือถ้าไม่สามารถแก้ไขได้ในภาพรวมก็ให้แก้ไขเป็นพื้นที่พื้นที่ไปโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ทูลถวายถึงโครงการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของรัฐบาลว่าบางกรณีก็มีติดปัญหาที่ประชาชนที่มีส่วนได้เสียเรื่องที่ดินและพื้นที่ส่วนบุคคลทำให้ไม่สามารถแก้ไขได้โดยเร็วซึ่งก็จะมีการหารือเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นๆต่อไปเรื่องที่2นะครับทรงรับสั่งขอทำให้ประเทศชาติและประชาชนมีความสุขทั้งการช่วยเหลือและการบรรเทาการจัดระเบียบการสร้างวินัยการสร้างอุดมการณ์ขอให้ทำทุกๆมาตรการอย่างต่อเนื่อง เรื่องที่3ขอให้ช่วยกันรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยแต่โบราณกาลที่เป็นส่วนที่ดีงามเป็นอัตลักษณ์ของไทย เพื่อให้คนที่มาท่องเที่ยวนะครับจะได้มีความชื่นชมแล้วก็ขอให้รักษาไว้ให้ได้ตลอดไป เรื่องที่4เรื่องภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆอาทิเช่นภัยคุกคามในรูปแบบเก่าๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการรักษาอธิปไตยวันนี้อาจจะน้อยลงบ้างก็มีแต่การรักษาทรัพยากรบนแผ่นดินและบนพื้นน้ำที่เป็นอาณาเขตของประเทศไทยที่จำเป็นต้องมีการรักษาไว้แต่สิ่งสำคัญก็คือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่ต้องเตรียมมาตรการรองรับให้ดีแล้วก็ให้เป็นสากล เรื่องที่ 5 ทรงให้เร่งดูระบบการศึกษา ซึ่งในปัจจุบันได้มีการปฏิรูปการศึกษาไปแล้ว แต่ก็อยากให้เร่งกระบวนการเรียนรู้ให้คนไทยมีความรู้ สามารถประกอบอาชีพที่มั่นคง มีความเข้มแข็ง มีหลักคิดที่ถูกต้องในทุกๆเรื่อง จะได้ลดความขัดแย้งได้ เรื่องที่ 6 ทรงขอให้ช่วยกันส่งเสริมกลุ่มงานจิตอาสา ซึ่งในเรื่องนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการสั่งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้กระทรวงมหาดไทยจัดตั้งอาสาสมัครในการดูแลพื้นที่ และก็ความมั่นคงในลักษณะจิตอาสาหรือทำกิจกรรมสาธารณะอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ เรื่องที่ 7 การดูแลประชาชนให้ความเป็นธรรม กระบวนการยุติธรรมทุกอย่างเนี่ยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายทุกประการ มีหลักฐานที่ชัดเจนให้ประชาชนเชื่อมั่น แล้วก็ไว้วางใจในกระบวนการยุติธรรมให้ได้ เรื่องที่ 8 ข้าราชการทุกหมู่เหล่าทรงขอให้ประพฤติตนเป็นแบบอย่างเป็นแม่แบบให้กับประชาชน ให้เคารพศรัทธาเชื่อมั่นในการทำงาน เพื่อให้เกิดความร่วมมือลดผลกระทบระหว่างกันให้ได้ในการบังคับใช้กฎหมาย แล้วก็เรื่องที่ 9 เรื่องสุดท้ายนะครับท่านทรงเสียพระทัยในการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โดยได้รับสั่งว่าขอให้ช่วยกันสร้างความเข้าใจ ขยายสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงทำไว้มากมาย ให้ยึดเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไป แล้วก็ขอให้สำนึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอให้นำทุกอย่างที่ทั้งสองพระองค์ได้ทรงริเริ่มนำไปขับเคลื่อน ส่วนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ก็จะสนับสนุนส่งเสริมรัฐบาลในการทำหน้าที่เพื่อประชาชน และจากกระแสรับสั่งดังกล่าวนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจจริงที่จะทำงานเพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และประชาชน และขอให้คนไทยทุกคนร่วมมือกัน รักษาบ้านเมืองของเราช่วยกันคิด ร่วมกันทำเพื่อนำพาประเทศไทยให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยกันครับ